ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย ผู้เข้ารับการประเมิน เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ยอมรับและปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นผู้นำในการเสริมสร้างพัฒนาผู้อื่น รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ และมีส่วนร่วมเสริมสร้างวินัยให้แก่ผู้อื่น มีผลงานที่ปรากฏ และเป็นแบบอย่างที่ดี ให้แก่ผู้อื่น และเป็นที่ยอมรับ เป็นผู้ที่ตรงต่อเวลา ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โดยไม่เลือกปฏิบัติ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน มีน้ำใจ เสียสละ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จ จนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้เข้ารับการประเมิน มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลัก ประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ปฏิบัติงานประสบความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับ และมีผลงานปรากฏที่ชัดเจน และสามารถเป็นต้นแบบพัฒนาผู้อื่นได้ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่น ปฏิบัติหน้าที่ตามหลักนิติธรรม ยืนหยัด และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ได้รับการยกย่องชมเชย และมีการรณรงค์ เสริมสร้างให้ผู้อื่นปฏิบัติตามหลักนิติธรรม ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ใช้สิทธิและหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตย มีส่วนร่วม ส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง โดยวางตัวเป็นกลางทางการเมือง และวางรากฐาน ระบอบประชาธิปไตย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ผู้เข้ารับการประเมิน น้อมนำศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล มาประยุกต์ใช้ทั้งในชีวิตประจำวัน และในการปฏิบัติงาน เป็นผู้ปฏิบัติตนด้วยการละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด เป็นผู้นำและรณรงค์เสริมสร้างให้ผู้อื่นปฏิบัติตน ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิดอย่างต่อเนื่อง ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ได้รับการยกย่องชมเชย และมีส่วนร่วมสร้างพัฒนาผู้อื่น ให้รู้เท่าทันในการเสพข่าวสารข้อมูล ประหยัด มัธยัสถ์ อดออม สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ และสามารถนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ ได้รับการยกย่องชมเชย และมีส่วนร่วมรณรงค์ และเสริมสร้างผู้อื่น ให้มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดี และเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ นวัตกรรมในการพัฒนางานในวิชาชีพ จนสำเร็จและเป็นตัวอย่าง โดยได้ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์นวัตกรรม ประกอบด้วย การประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล ในสไตล์กศน.จังหวัดสระแก้ว และนวัตกรรมการเรียนรู้
ประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดลของกศน.จังหวัดสระแก้วเนี่ยก็เป็นการใช้พื้นที่ของตัวเองที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ดินพื้นที่ของชุมชนรวมทั้งการบริหารจัดการเรื่องเวลาของตนเองและของชุมชนเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยมีหลักคิดสี่หลักด้วยกันหลักที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการแหล่งกักเก็บน้ำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หลักที่สองก็คือในเรื่องของการสร้างแหล่งอาหารให้อุดมสมบูรณ์ที่สุดในพื้นที่ของท่านซึ่งแหล่งอาหารเนี่ยก็จะอาจจะเป็นพืชผักต่างๆหรือว่าจากการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ของท่าน หลักที่สามก็คือการปลูกป่าห้าระดับหรือว่าการทำพื้นที่ของท่านเนี่ยให้มีความหลากหลายที่สี่ก็คือ แหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์แหล่งกักเก็บน้ำตลอดจนป่าห้าระดับหรือพืชผสมผสานเนี่ยเพื่อให้เกิดรายได้มองมิติอื่น
มีความเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ ในระดับจังหวัด เขตพื้นที่การศึกษา และมีส่วนร่วมในการพัฒนาเสริมสร้างภาวะผู้นำทางวิชาการแก่ผู้อื่น รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และยกย่องเชิดชูเกียรติ อย่างต่อเนื่องให้เกิดผลดี และเป็นที่ยอมรับ เป็นผู้นำในการเสริมสร้าง ปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม มีผลงานเป็นที่ปรากฏและได้รับการยกย่องชมเชย ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้เข้ารับการประเมิน เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมและแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หรือหวังสิ่งตอบแทน เกิดผลดีต่องานในหน้าที่ และได้รับการยกย่อง โดยมีผลงานปรากฏอย่างต่อเนื่อง เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน ผู้รับบริการเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่จนสำเร็จ และเป็นตัวอย่างได้ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ได้รับการยกย่องชมเชย มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม